เจ ซี ที สาวหนุ่มแห่งเมืองไทย มีจำนงคงไว้
แล้วก็ เจ ซี กิติพงศ์นะครับ สนิทกับเจ้าของบริษัทจัดคอนเสิร์ต Organizer Get Ready ซึ่งทำงานได้ทั่วประเทศ เอาละเอาละนะฮะ ง่ายขึ้นไหม ง่ายขึ้น เพราะว่าสิ่งที่อยู่ในหัวสมองเราเนี่ย ค่อยๆหา ค่อยๆคิดออกมา ขอให้เก็บข้อมูลนี้ไว้ใน สมองนะครับ เดี๋ยวสักครู่ เราจะมี การประชุมกัน จำลองการประชุมแบบ สวัสดิการนะบางทีไม่ใช่หารครึ่งหนึ่งหารครึ่งหนึ่งแล้วตรงคนละต่างหาก ฝ่ายสถานที่ครับ ขอผู้สมัครครับ นัดนะ ขอผู้รับรองนัดครับ โอเค ฝ่ายไหน จริงๆฝ่ายสถานที่ก็จะรับผิดชอบเรื่องอาหารคือหลายอย่างเนี่ยเดี๋ยวอธิบายอีกทีหนึ่ง จะมีฝ่ายประมวลภาพ และประมวลผลหน้าที่เก็บภาพทั้งหมดแล้วก็ประมวลผลงานว่าได้แค่ไหน ไอซ์อ่าน้องไอซ์ขอผู้รับรองไอซ์ครับ ผ่านครับ เยี่ยมมากเลย นี้นะฮะ เวลาเราทำงานจริงๆเนี่ยตำแหน่งจะเซตดังนี้ทั้งหมด แต่ว่ากรรมการเนี่ยสมมุติถ้ามีสองท่านเนี่ยนะ จะต้องเหลือท่านเดียวแล้วอีกท่านหนึ่งจะไปเป็นอนุกรรมการฝ่าย ฉะนั้น ตากับเจมฝ่ายประสานงานเนี่ย เลือกเอาว่าใครจะเป็นฝ่ายประสานงาน เลือกกันเลยเพราะว่าเวลา เราแถลงในที่ประชุมเนี่ยผู้รับผิดชอบเนี่ยมันจะคนเดียว ก็คือตากับเจมเลือกเอาว่าใครจะเป็น ฝ่ายประสานงานคือไม่ใช่ฝ่ายประสานเขาเรียกว่ากรรมการฝ่ายประสานงานและอีกท่านหนึ่งก็จะเป็นอนุกรรมการ ตกลงกันเลยครับ เป็นอนุเจมเป็นกรรมการ อ่าถ้าอย่างนั้นเจมกรรมการฝ่ายประสานงานและตาเป็นอนุนะฮะฝ้ายกับกิฟจัดรายการใครจะเป็นกรรมการฝ่ายจัดรายการครับ ฝ้ายจัดรายเป็นกรรมการนะ อ่าเพราะฉะนั้นกิฟก็เป็นอนุกรรมการ โอเคเรียบร้อยครับ ตอนนี้เราได้แล้วนะฮะ เรามาทบทวนกันเรื่อง เรื่องการประชุมอีกทีหนึ่ง ประธานในที่ประชุมในที่นี้ก็คือประธานโครงการ พวกเราเป็นกรรมการ เรารับผิดชอบงานของตัวเราเองเวลาประชุมประชุมกันตามวาระประธานจะดำเนินการประชุมตามวาระนะครับ เมื่อถึงวาระ ที่อยู่ในมือผู้ที่รับผิดชอบจะต้องแถลง แล้วผู้ที่จะพูด จะต้องขออนุญาตประธานที่ประชุม เมื่อประธานอนุญาตแล้วถึงจะพูดได้พูดในวาระ พอเข้าใจนะฮะ อ้าวถ้าอย่างนั้นจัดจัดเก้าอี้กันใหม่โต๊ะกันใหม่เป็นโต๊ะประชุมยาวเลยครับ เฉพาะกรรมการนะครับนั่งชิดกันก่อนที่เหลือก็เป็นสมาชิก เจซีนวัฒน์นะครับจะอยู่ฝ่ายกำกับรายการ อาเชิญเลยฮะพวกกรรมการอยู่ก่อน ที่ปรึกษา ที่ปรึกษา อาท่านนายกสมุทรปราการช่วยเป็นที่ปรึกษานิดหนึ่งนะครับ กำกับรายการนะครับ เตรียมพร้อมนะครับ ผมเองจะเป็นกรรมการด้วย
อะไรอ่ะ เกิดมาไม่เคยเป็น ไม่รู้จะหายเมื่อไหร่เนี่ย
การมีสิทธิ์ มีสิทธิ์ที่จะยกมือ ขอเปิดอภิปรายขอแถลงขอพูดนะครับสำหรับสมาชิกก็คือเป็นผู้สังเกต เว้นแต่ว่าถ้ามีข้อสงสัยได้ถ้าไม่อนุญาตก็ไม่มีสิทธิ์พูด เอานะครับทดลองนะเบียร์นะ อ้าวเริ่มเลยครับเริ่มประชุมสมมุติเริ่มเลยครับ ตอนนี้เบียร์ต้องยืนขึ้น นะครับแล้วก็ขอให้ ท่านที่ปรึกษาก็ได้กล่าวนำปฏิพจน์
ไม่ปรึกษาเชิญครับ
ตามระเบียบกติกาของทาง เจ ซี เรานะคะ ก่อนที่จะทำการใดๆทั้งสิ้นนะคะกล่าวปฏิพจน์นะคะ เรามั่นใจว่า ศรัทธาในคุณธรรม คือชวาลาแห่งชีวิต จะลองภาพไม่มีขอบเขตในเรื่องชาติ เสรีชน และวิสาหกิจเสรี เป็น
ลองครับ ถ้าไม่มีญัตตินี้ตกเลยนะ
ไม่มีถือว่าเรื่องนี้ผ่านไปนะครับ
อ่าก็คือตกไป อ่าแล้วก็มีท่านผู้ใดเสนอเรื่องอื่นอีกไหม
ใครจะเสนอเรื่องอื่นเพิ่มขึ้นมาไหมครับ เชิญครับ
หวานดังเลยจ้ะ เสนอให้เป็นไมเคิลแจ็คสันขอผู้รับรองครับ
ขอผู้รับรองครับ อ่ามีนะครับผู้รับรองผู้รับรองเกินกึ่งหนึ่งนะครับถือว่าเรื่องนี้ผ่านนะครับ
คืออย่างนี้ตรงตรงตรงนี้ไม่ไม่จำเป็นต้องกึ่งหนึ่งเพราะเป็นการแค่เสนอยติยังมิได้ลงมตินะ
อาจจะมี
ก็คือ ขอให้รับรองการเสนอเว้นแต่ว่าถ้าจะมีผู้ใดเสนอยติอื่นเช่นเป็นแปลงผักอะไรอย่างเงี้ยก็จะต้องโหวตไปถ้าเกิดมีเสนอประเภทยติขึ้นมาที่จะต้องโหวตเพื่อเอาชนะ เอาชักกล้องครับ เหนื่อยแล้วอ่ะครับเรียนต่อเลยครับ
อาจจะมีเพื่อนกรรมการท่านใดมีความคิดเห็นไหมครับจะเสนอเสนอได้เลยครับเชิญครับ
ขอกราบเรียนท่านประธานที่เคารพนะครับกับผมนัทนายนัทจากฝ่ายจัดสถานที่นะครับ อยากจะเสนอเป็นวง Eagle นะครับ เพราะว่าจะเป็นที่วงที่คนรู้จักมากกว่าที่จะเป็นซีแดนเดียว ใช่
ใช่ไหมฮะ
วงอีเกิลครับ
โอ้ ผมก็ชอบอ่ะขอผู้รับรองครับ
ขอผู้รับรองครับ
รับรองตอนนี้ตอนนี้ก็คือจะเป็นสองยติแล้วนะฮะถ้าเป็นสองยติอย่างนี้ก็คือ จะต้องมีทั้งสองฝ่ายฝ่ายไหนก็ได้จะต้องขอเปิดอภิปราย เมื่อขอเปิดอภิปรายแล้วเบียร์ก็ให้เขาอภิปรายเพื่อแต่แต่ละฝ่ายจะหาเสียงเพื่อที่จะลงมติ ถ้ารับรองไม่เป็นเอกฉันท์มีครั้งเดียวนี่นะฮะ ไม่ไม่สมควรนะครับ ไม่ถึงกับผิดนะฮะแต่ว่าส่วนใหญ่แล้วมันจะรับรองกัน
ขอข้ามวาระที่สี่นะครับเพราะเราเพิ่งประชุมครั้งนี้ครั้งแรกมาเข้าสู่วาระที่สี่เลยคือฐานะการเงินครับ ครับแล้วพอเปลี่ยนวาระที่สี่วาระที่สามเราถามเรื่องการเงินครับท่านฮิรัญยิกครับ ฐานะทางการเงินของเราตอนนี้เป็นยังไงบ้างครับ
ตอนนี้ก็มีการนำเสนอเข้าที่ประชุมในการหารายได้ค่ะต้องถามของฝ่ายการหารายได้
วาระที่ห้านะครับเรื่องที่พิจารณาครับ เชิญครับ
ญาติท่านประธานผมนวัด ฝ่ายกำกับบัญชี ท่านจะผ่านวาระนี้ไม่ได้
วาระไหน
เพราะว่าฐานะการเงินท่านต้องรายงานก่อน ท่านไม่รายงานเนี่ยผมจะรู้ได้ยังไงตอนนี้ฐานะการเงินเป็นยังไง
ที่ได้ที่รายงานแล้วครับ
ไม่ได้รายงานท่านบอกว่าฝากถามฝ่ายหารายได้ท่านประธาน
ผมบอกว่าให้ฝ่ายฝ่ายเฮรัญญิกถามให้รายงานด้วยครับ
ท่านก็มีอยู่ใช่ไหมครับว่าเรื่องที่พิจารณาแต่ละฝ่ายทำยังไง
ครับ
ถูกไหมครับฉะนั้นเลยฝ่ายเหรัญญิกเนี่ยจะต้องแจ้งว่าตอนนี้มีเงินหรือเปล่านี่ผมจะรู้ได้ยังไงเกิดท่านเอาไปหมุนกันเองเนี่ยผมไม่ทราบถูกไหมหมุนเที่ยวกันเองถูกไหม
ถูกครับ ถูกครับ
ฉะนั้นเนี่ยตอนนี้ท่านบอกให้ถามฝ่ายเหรัญญิกไอ้ฝ่ายหารายได้ฝ่ายหารายได้ก็โยกไปให้ท่านผมงงกันไปกันหมดแล้วเนี่ย
โอเคครับ
นะฮะให้ให้ให้ชี้แจงโดยด่วนด้วยขอบคุณครับ
โอเคครับ ผมมาเชิญนะครับเดี๋ยวให้ฝ่ายเฮรัญญิกกับฝ่ายหารายได้ชี้แจงให้ทุกคนทราบอีกทีนะครับ
อ๋อ ดิฉันส้ม เขียนอันนี้นะคะ ก็คือว่าตอนนี้มีเงินอยู่ในบริษัทเราอยู่ประมาณร้อยล้านค่ะ
ไปเลย เอาไปเยอะแยะมากถูกต้องถูกต้อง
ก็
ร้อยล้าน นี่ร้อยล้านต้องจดไว้เลยนะครับ จดไว้เลยนะร้อยล้านจดไว้เลยตอนนี้มีร้อยล้าน
แล้วก็ตอนนี้ในบริษัทเรามีรายรับแล้วก็รายจ่าย ที่จำนวนมาก เราเลยต้อง มีโครงการในการหารายได้เพิ่มค่ะ ก็ส่งเรื่อง
เพื่อนสมาชิกชัดเจนครับเรื่องฐานะการเงิน ครับผมเชิญครับ
คุณท่านประธานผม นวัฒน์คุณบาทครับ
ครับเชิญครับ
มีข้อสงสัยจะเรียนถามท่านผมผมไม่เห็นด้วยครับผมจะเสนอ
ขอเสนอเพิ่มครับเชิญครับ
จะขอเสนอคอนเสิร์ตหม่ำมาสเต็กครับ
ความสเต็ก
ครับ
ครับผม ขอผู้รับรองครับเกี่ยวกับการเปลี่ยน
เฮ้ยเราไม่ได้เราไม่ได้
ถือว่าเรื่องนี้ผ่านนะครับมีเพื่อนกรรมการท่านไหนจะเสนอไหมครับไม่นั้นแต่ผมจะขอเปิดอธิบาย
เสนอเพิ่มครับ
ครับ
ผมขอเสนอว่าน่าจะชวนนักร้องทางเอเชียอย่างเช่นเกาหลีหรือญี่ปุ่นมาหน่อยเพราะว่ามันดังมากแล้วอาจจะเรียกฮะ เอาละครับเพราะว่าอาจจะเรียกแบบแฟนคลับหรือผู้ชมเข้ามาในงานได้เยอะหรือไม่ก็เชิญหม่ำกับ มาชนกันเลยก็ได้ครับเพื่อความสนุกสนานขอบคุณครับ
ขอ ขอผู้รับรองครับ ถือว่าเป็นสี่เรื่องแล้วนะครับ
สี่เรื่องตอนนี้จะมีสี่ยตินะ
เพื่อนสมาชิกทางด้านซ้ายครับช่วยยกไว้บอร์ดมาข้างหน้าหน่อยครับ
มีอะไรบ้างนะอีเกิลแจ็คสัน
ครับ แล้วก็ฝั่งมาเจออีเกิลครับ
ให้ฝ่ายละ กี่ท่านอ่าท่านละกี่นาทีส่วนใหญ่ประมาณไม่เกินสองนาทีเอาเลยครับพี่
ในเมื่อไม่มีท่านสมาชิกและกรรมการผู้ใดเสนอความญัตติขึ้นมาใหม่นะครับงั้นจะขอให้คณะกรรมการที่เสนอญัตติขึ้นมาเนี่ย เพื่อเปิดอภิปรายกันเลยนะครับเพื่อแสดง ทัศนคติทัศนคติเกี่ยวกับคอนเสิร์ตที่ท่านจะจัดครับ จะให้เริ่มจากฝ่ายที่จะจัดไมเคิลแจ็คสันก่อนนะครับเชิญครับ
น้ำหวานนะคะจากฝ่ายปฏิคมค่ะที่เสนอไมเคิลแจ็คสันนะคะเพราะว่า ก็ ดิฉันน้ำหวานนะคะฝ่ายปฏิคมค่ะที่เสนอไมเคิลแจ็คสันนะคะก็เพราะว่าตอนนี้กระแสไมเคิลแจ็คสันใช่ไหมคะกำลังมาแรงกันทั่วโลกใช่ไหมคะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งแฟนเพลงของไมเคิลแจ็คสันก็มีเยอะมากนะคะแล้วก็อีกอย่าง คือไมเคิลแจ็คสันได้ลาจากเราไปแล้วใช่ไหมคะในเมื่อเราจัดคอนเสิร์ตรำลึกขึ้นมาแฟนเพลงก็ต้องให้ความสนใจมาก ก็จะมีแบบแฟนแฟนเพลงอะมาจากทั่วโลกก็จะได้รายได้เยอะอะค่ะ ขอบคุณค่ะ
ต่อไปเดี๋ยวขอเชิญผู้ที่เสนอวงอีเกิลนะครับ
ขอเรียนท่านประธานที่เคารพ ขอกราบเรียนท่านประธานที่เคารพนะครับอ่ากับผมนายนัทครับจากฝ่ายจัดสถานที่นะครับ ที่มีความเห็นว่าวง Eagle เนี่ยเพราะว่าจากการที่คุณหวานได้ได้เสนอไมเคิลแจ็คสันมาเนี่ยมันเป็นงานมันเป็นมันเป็นคอนเสิร์ตอำลานะครับ ก็คือว่ามันสามารถที่จะจัดได้ในคือช่วงหนึ่งเท่านั้น แต่ว่าวง Eagle เนี่ยยังมีชีวิตอยู่ แล้วก็ คนในสมัยก่อนเนี่ยในรุ่นของ ซี เจ ทั้งหลายเนี่ยเขาก็จะเป็นที่รู้จักกันนะครับ เอ้ย เจ ซี ครับ ขอประทานโทษครับ แล้วก็ อีกอย่างเนี่ยคนที่ดูวงพวกนี้เนี่ยก็จะเป็นพวกที่มีกระเป๋าเงินหนักอยู่ครับ จะเป็นพวกที่แบบระดับไฮโซขึ้นไป เราสามารถที่จะเก็บเงิน เก็บเงินจากส่วนนี้ได้เยอะกว่าที่เราจะไปคอนเสิร์ตส่วนอื่นครับ ที่ว่าเพราะว่าถ้าอย่างเป็นของคอนเสิร์ตไทยเนี้ยเราสามารถที่จะเก็บราคาบัตรได้ในราคาที่ ไม่มากจนเกินไป แต่ถ้าวง Eagle เนี้ยสี่พันห้าพันสามารถทำได้ครับ ขอบคุณครับ
อันนี้รู้จักหม่ำบ้างครับ รู้จักเนาะ มีใคร ในชีวิตมีใครเคยดูคอนเสิร์ตไมเคิลแจ็คสันแบบสดๆบ้างไหมมีไหมขอยกมือหน่อย คอนเสิร์ตของอีเกิลครับมีไหม ดูดูวัยวุฒิได้นะ นักร้องเอเชียคนอื่นที่ไม่ใช่ประเทศไทยมีไหม คนเดียวสองคนหม่ำ on Stage มีไหม เห็นไหมหม่ำ on Stage มีใครเคยดูแบบวิดีโอบ้างซื้อมาดูซื้อมาดูมีกี่คนเห็นไหมทั้งห้อง เป็นเหตุการณ์ที่แน่ชัดชี้ชัดไว้ว่าอันนี้เป็นสิ่งที่จะยืนยันให้พวกท่านเลือกหม่ำ on Stage นะ ไมเคิลแจ็คสันตายไปแล้ว กลุ่มคนที่มาดูนิดเดียวอายุต้องมีเงินใช่ไหมมีเงินดูไมเคิลแจ็คสันจำได้ไหมอดีตเข้ามาดูกันต้องใช้เงินเป็นกี่หมื่นกี่พันกว่าจะได้ดูนะอีกก็เหมือนกันคนแก่อายุเยอะนะวัยรุ่นอย่างเรานี่ดูหม่ำนะ นักร้องเอเชียดงบังชิงกิดูทำไมเราหล่อกว่าไปดูทำไมดูคนไทยนี่หม่ำ on Stage นะ เป็นผลที่ชี้ชัดได้ว่าอยากให้พวกท่านเลือกนะเป็นสิ่งที่ดีดูได้ทุกวัยทุกเพศไม่มีพิษไม่มีภัยนะนะครับฉะนั้นเป็นบทที่จะยืนยันได้ว่าหม่ำ on Stage เป็นกิจกรรมที่เราควรจะเลือกขอบคุณครับ
อยากขอโต้แย้งอ่าฝ่ายสถานที่นิดนึงครับว่าเอ่อ ซึ่งเนื่องจากหม่ำ on Stage ภาคแรกคือครั้งที่หนึ่งที่ผ่านมาครับเอ่อผมได้เห็นอ่าที่นั่งหรือว่าเก้าอี้ของท่านผู้ชมนะครับ เป็นเก้าอี้ธรรมดามากครับผม จากบัตร อ่า พันสองพันหรือว่าบัตร วี ไอ พี ก็ที่นั่งเหมือนกันครับ ไม่มีที่นั่งแบบลดหลั่นหรือว่าแบบ ใช่ก็บัตรเอ่อราคาเท่ากันหมด เอ่อซึ่งเราจัดที่ Thunder Dome นะครับที่เอ่องานปีที่แล้วนะครับเอ่อครั้งที่แล้วนะครับ ซึ่งแบบสถานที่ที่แบบดีมาก แต่ว่าเอ่อเก้าอี้หรือว่า อ่า มันไม่สมควรนิดนึงครับ ของานนี้ขอเปลี่ยน เป็นให้ดีขึ้นครับ เพื่อกับสมกับอ่าราคาบัตรหรือว่าของแพง
ฝากไปยังฝ่ายสถานที่ด้วยกันนะครับ ดีเจชินวัฒน์เชิญเลยครับในข้อซักถาม
คุณครับท่านประธาน ผมถูกพาดพิง โดยท่านนัท ท่านเป็นฝ่ายจัดสถานที่ ท่านมาบอกว่าผมยังไม่ประสานงานเลย กี่ครั้งกี่หนนะ ผมไม่เข้าใจ ท่านมีปัญหากับทางฝ่ายประสานงานท่านพาดพิงเขาทั่วท่านทำงานหลายอย่าง ท่านอย่าเอานิสัยท่านเลขามาใช้ ถ้าท่านว่างๆท่านหาที่ปรึกษามาสักคนก็ได้ ขอ มา on stage คราวที่แล้วเนี่ย เป็นกิจกรรมที่ มันเป็นผมคาดว่าน่าจะเป็นของทีมครีเอทีฟของผม เหมือนกันที่ผมได้ทำคราวที่แล้วนะฮะเป็นเก้าอี้ให้เข้ากับบรรยากาศของหม่ำมันไม่ใช่คริสเตียนดิออร์มันไม่ใช่ไมเคิลแจ็คสัน มันไม่ใช่เดอะอีเกิล มันเป็นหม่ำ on stage นะครับฉะนั้น คราวนี้เนี่ยไอเดียของผมผมอยากให้ปูเสือนั่งด้วยซ้ำ นะให้เป็นยะโส นะถูกต้องนะครับนะแล้วก็เวลาท่านอย่าพาดพิงถึงผม ผมพยายามที่จะเงียบ ผมถูกพาดพิงทุกอันท่านประธานต้องเห็นใจผม ฉะนั้นนี่ต่อไปนี้ถ้าใครพาดพิงผมผมไม่มาท่านประธาน ท่านประธานต้องห้ามเขาพาดพิงใช่ไหม ผมมีอะไรโต้ตอบไหมไม่งั้นผมนั่งเงียบผมก็ผิดผมไม่ได้ประสานงานสถานที่ผมนี่เห็นไหมกำกับรายการนะเดี๋ยวเจอกันใหม่ขอบคุณครับ
คุณท่านเจซี
งานที่ท่านทำมาไม่มีปัญหาเลยเหรอไม่จริงจดหมายผมยังไม่เคยได้รับในการประชุมทุกครั้งผมต้องหาข้อมาประชุมอย่างเงี้ย ท่านทำอะไรอยู่ ท่านพร้อมที่จะทำงานไหม ถ้าท่านไม่พร้อมท่านลาออกไป นะสมาชิกเยอะแยะพร้อมที่จะทำงานท่านบอกท่านไม่มีผลงานไม่มีอะไร ทำงานป่ะนะผมขอฝากเรียนเป็นข้อเสนอแนะผมไม่มีสิทธิ์ไปไล่ท่านออกแต่ยังไม่ได้ออกไป นะครับขอบคุณครับ
เพื่อการเป็นชี้แจงโดยตรงให้ฝ่ายเลขาชี้แจงเองนะครับ
ผมนะครับผมผมพิงค์ฝ่ายเลขานะครับผม เรื่องเรื่องของวาระการประชุมที่ไม่ได้แจกให้ทุกท่านไปนะครับผม เนื่องจากว่ากระดาษหมดโลกแล้วครับตอนนี้ ตอนนี้คนใช้กระดาษกันเปลืองมากครับ ใช้กันหน้าเดียวหมดโลกแล้วครับ ตอนนี้ก็เลยไม่ได้ทำเอกสารแจกนะครับ อนาคตข้างหน้าครับจะจัดเป็นแฟลชไดรฟ์เลยครับผมเสียบตามโน้ตบุ๊กครับผม ครับผม เรื่องเรื่องเรื่อง เรื่องเรื่อง อ๋อเรื่องการทำงานครับผม ฝ่ายผมมีอยู่คนเดียวผมคงจะทำไม่ไหวอยากได้ที่ปรึกษากับเขามากครับ จะดีมากครับผม เพราะว่า คนเดียวครับหัวหายครับสองคนเพื่อนตายครับผม
สามคนตายแล้วตายอีก
ขอขอขอเรียนเชิญนะครับเลขาสมุทรปราการนะครับผม ช่วยกรุณามาเป็นที่ปรึกษาให้ ผมนะครับ
ขอขอผู้รับรองเดียวขอผู้รับรอง
ขอผู้รับรองครับในสิ่งที่ฝ่ายเลขาเสนอไป
ครับ
ถือว่าผ่านครับ
ฉลาด
ค่ะขอเสนอแนะนิดนึงนะคะ เมื่อกี้ ไม่ไม่ไม่ได้ถามความเห็นเลยนะคะว่ามีหรือเปล่า นะคะต้องถ้าเกิดก่อนก่อนที่จะมีการนี้ต้องขอความเห็นของที่ปรึกษาก่อนนะคะ ว่าเขาจะรับหรือเปล่านะคะ ต้องขอเสนอ
ยินดีครับ
ค่ะได้ค่ะ
ขอบคุณมากครับ เออที่เจซีนวัฒน์มีจะมี ข้อสงสัยอะไรอีกไหมครับ ในฝ่ายเลขาชี้แจง อะไรครับ โอเคครับ งั้นจะขอไปกลับไปที่ฝ่ายเฮรัญญิกนะครับให้คุณส้มชี้แจงครับ
ก็ส้มฝ่ายเหรัญญิกนะคะ ตอนนี้ก็รอฝ่ายของการจัดหารายได้อย่างเดียวอะค่ะ ก็ส่งเงินมาให้ เดี๋ยว ก็ไม่มีอะไรชี้แจงเพิ่มขึ้นค่ะทำงานคนเดียวได้ค่ะ
เพื่อให้ต่อเนื่องเดี๋ยวนะให้คุณดาครับฝ่ายหารายได้ชี้แจงเลยครับ ในเรื่องงานที่ฝ่ายเฮรัญญิกได้แจ้งไป
ค่ะ อยากได้อยากได้ที่ปรึกษาเพิ่มค่ะ แต่ว่าขอเป็นแบบ สมัครใจได้ไหมคะแบบ ค่ะ
ต้องการต้องการใครหรือเปล่าครับเสนอเป็น
ก็ใครก็ได้ค่ะที่สมัครใจค่ะ
ทำไม มีใครสนใจไหมครับที่เป็นที่ปรึกษา ให้กับฝ่ายนี้ ใครก็ได้นะครับไม่เป็นไรครับ พันลงหน้าห้องว่างไหมครับ
คนหนึ่งสองคนอะไรก็ได้ค่ะ
ข้างหลังครับ
ต่อ ทางเก้าอี้มา
ที่ประชุมรับรองไหมครับ
ลอง
รับรองนั้นลองยกยกมือหน่อยครับนิดหนึ่งขอบคุณมากครับที่ประชุมรับรองนะครับ และเรื่องงานนะครับยังไม่อธิบายเลยขอแต่คนอย่างเดียวครับ
ได้ได้
ฝ่ายหารายได้ครับชี้แจงเรื่องงานด้วยครับ ไม่มีครับ ขอผ่านนะครับในเรื่องนี้ไปจะไปที่ฝ่ายสวัสดิการครับ
เรียนท่านประธานนะคะหลินฝ่ายสวัสดิการค่ะ ก็ รอให้ฝ่ายปฏิคมแจ้งยอดจำนวนทีมงาน แล้วก็แขก วี ไอ พี ที่มาเพื่อจะได้จัดอาหารให้ถูกต้องค่ะ แล้วก็รูปแบบงานค่ะ ว่าเป็นยังไงแล้วอาหารจะเป็นยังไง
ครับผมครับงั้นขอเร่งรัดทั้งสามฝ่ายที่ผมได้แจ้งไปนะครับอีกทีหนึ่งทางฝ่ายอื่นจะได้ทำงานกันได้สะดวกมีใครมีข้อซักถามเกี่ยวกับฝ่ายสวัสดิการไหมครับ
ขออนุญาตนิดนึงขอเสริมนะครับคือตอนนี้ได้ทราบมาว่าทางบริษัทโค้กและเป๊ปซี่เนี่ยเขายินดีให้เรา
ครับ
ไปขอพวกเครื่องดื่มโค้ก ไม่ใช่แค่โค้กเป๊ปซี่โค้กอย่างเดียวนะก็คือไปขอมาสองฝ่ายมาดีลกัน คือเขาให้เราเนี่ยเป็นร้อยร้อยแพ็คได้เลยมาแจกสำหรับคนทำงานนะฮะ แค่นี้แหละครับขอขอบคุณครับขอเสนอนั้นไป
เอ่อ
ที่ได้นำเสนอไปว่าควรเป็นราคาย่อมเยานั้นอาจจะไม่ต้อง เป็นห้าร้อยถึงหนึ่งพันก็ได้ครับผมท่านกรรมการแต่ละท่านสามารถนำเสนอได้ครับว่าราคาสักเท่าใด ถึงจะพอครับ ขอบคุณครับ
หรือไม่งั้นจะถือว่าตกไปในความคิดเห็นของพี่เจซีนวัฒน์เลยนะครับ
ท่านประธานครับ
ครับ
ก็ขอสนับสนุน ความคิดเห็นในด้าน การเสนอราคาบัตรเข้ารับชมคอนเสิร์ตนะครับก็
คือว่าการทำอาหารนี่ก็กะจะจ้างเขามาเลยค่ะ คือเราไม่ต้องใช้ทีมงานของเรา ก็คือว่าจัดคอนเสิร์ตคือต้องใช้คนเยอะอยู่แล้ว ไม่ว่าจะเป็นเวทีหรือว่าอะไร อาหารเครื่องดื่มนี่เราก็สามารถจ้างหน่วยงานนอกเข้ามาทำได้ค่ะ เพราะฉะนั้นคนเดียวก็ไหวค่ะ ขอบคุณค่ะ
ก็ต้องขอขอบคุณครับที่คณะกรรมการเป็นห่วงกันนะครับมีมีใครมีข้อเสนอแนะอีกไหมครับ ความคิดเห็นอะไรนะครับ ให้เรื่องทุกเรื่องมันจบในที่การประชุมนะครับอย่าไปต่อที่ข้างนอกครับ งั้นผมก็จะขอเสนอที่ว่าคณะกรรมการทุกคนครับตั้งใจกันทำงานนะครับเดี๋ยวขอผ่านเวลาที่แปดเวลาที่เก้าเรานัดหมายการประชุมครั้งต่อไปนะครับเอาเป็นวันที่ยี่สิบเก้ากุมภาพันธ์นะครับในปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบสี่นะครับ โอเคครับในเมื่อทุกวาระผ่านหมดแล้วเราขอปิดการประชุมนะครับปิดประชุมเวลา สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาทีครับขอบคุณมากครับที่เข้ามาประชุม
เยี่ยมจริงๆนะครับนี่แหละเป็น ครั้งนี้ครั้งแรกหรือเปล่าที่เราประชุมกันแบบนี้ครั้งแรกได้ขนาดนี้ถือว่าเยี่ยม ข้อมูลทุกอย่างที่อยู่ในสมองเนี่ยเรานำออกมาใช้เต็มที่ เบียร์พวกพี่ๆต้องขอขอชมจริงๆอ่ะตบมือให้น้องเบียร์นิดนึงครับ เป็นประธานในที่ประชุมเคยเคยเป็นมาก่อนหรือยังเอ่ย
ครับ
เคยเป็นประธานที่ประชุมมาก่อนไหม
ไม่เคยเคยประชุมครับ
คือครั้งแรกได้ขนาดนี้นะฮะถือว่าเยี่ยมเยี่ยมจริงๆขั้นตอนอ่า เยี่ยมจริงเพราะขั้นตอนในการดำเนินการนะฮะถูกต้องทุกประการนะครับ ครั้งนี้เราไม่ว่าเราไม่ดูว่าจะถูกหรือจะผิดแต่ขอให้พูดตามหลักเกณฑ์ตามขั้นตอนแต่ถ้าเข้าคอร์สในเรื่องของการทำโครงการแล้วเนี่ยข้อมูลจะละเอียดขึ้น แล้วถ้าน้องๆมาอยู่ใน เจ ซี ตัวนี้เราจะทำงานกันของจริงเวลารับเงินล้านเนี่ยก็รับกันจริงๆรับกันจริงๆช่วงนี้ขอเบรกสักสิบนาทีนะครับเดี๋ยวสักครู่พบกันใหม่ครับ
นำพลังกำลังปัญญา และวิชาเข้ามาใช้งาน เรายุวะชาวไทยสมาคม เรามีความชื่นชมนิยมก้าวหน้าทุกทางทุกการ